สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้จะพามาเที่ยวอยู่ที่สถานที่ทางไปทางงอนซื้ออาหารมาน้ำแม่ถือว่าเป็นาอาหารอีกแห่งหนึ่งของนคนวิงจันทร์ที่มีการตุแต่งอย่างจบงามมาแล้และก็คือขาเห็นในหูปากอีกอย่างหนึ่งกับโบกัจากนคนวิงจันทร์ไปทางทางงอนก่อนจะหอตลาดรวมัาคายจะอยู่เบื้องขวามือเด้อเจ้าก,กาเพื่อเป็นการต้อนรับปีท่องเที่ยว การเริ่มท่องเที่ยวไปนับตั้งแต่หลายเดือนผ่านมาเลยแหละท่านผู้ชมแต่ว่าปีสองพันส,สี่สี่ถือว่าเป็นปีท่องเที่ยวน,นั้นทางแอดมินเองก็จะพยายามโฆษณาโปรโมสทสถานที่ท่องเที่ยวหลายจุดหลายหมองให้ท่านผู้ชมนะครับผู้นําเพื่อเป็นการที่แบบว่าช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่ที่ภายในในส่วงนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนอกจากนั้นก็ฝา,ากพี่ฝากน้อง ผู้ที่อยู่ต่างประเทศอยู่ไกลที่บันยำบุท่านด้มาเที่ยวกามีโอกาสกามาท่องเที่ยวไดเด้อนี้ถือว่าเป็นการโปรโมทว่าซายินดีตอนรับทุกส่นานสาทุเสือสาที่จะเข้ามาท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศเราสนันก็ขอให้มีความสุขและกาเดินทางด้วยความสวัสดิภาพถ้าหากว่าเจอบนได้อลักเอาเปรียบท่านสาม,มารถ่ายวีดีโอและหรือว่าถ่ายรูปต่างๆด้วยนักทาน น,นอกจากนั้นก็นสาม,มารถส่งให้ทางเจ้าหน้าที่เพื่อนได้หรือว่าสัทกัแมแบนส่งให้ทางแอดมินก็ได้เช่นเดียวกันเพื่อว่าจะามาเว้ามาว่าเพื่อบมงเทือ่อผู้ใหญ่่าะธานทภาเพื่อนได้เห็นประมาณนั้นแะต่พระสมแต่ว่ากับมมรบริเวณว่าไปโจมงตีก็จะหอกกระแคเพียงไลว่าตำหนินนวันได้บุือเฮ้ากระตองเลยตำหนิ่วยกันนี่ที่ว่าเขากำลังสิแกเติแต่าระสุ่มตอนนี้เห็นเป็นเม็ด เป็นพ่วงโอ้ยงามบริเห็นพ่วงเขามาในี่ยปีลวท่านผู้ชมเออเยาวสรวซีกับกับบกกับบริเห็นเนาะกับจก้บาจากศิวะจะไหนมันกับบริเห็นหากมาเห็นเลยก็ที่ว่าโอ้งามบวกกับกับเพลนผสมประสานกันกับการดีไซน์การตกแต่งการออกแบบหาดห่านก็ถือว่าง,งานโดยร่วมกับการบริการอยู่ที่สถานที่แห่งนี้นี่อาจจะยังท่านไหนดีเท่าที่ควรแต่ว่า หวังว่าอนาคตคงจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้เสนว่าการบริการการเสิร์ฟย่งต่างๆนี่บราณสิวาครับประมาณนั้นกะถ้าหากว่าเป็นเอาใจใส่ไฮไลท์ขึ้นกว่าติมตื่มกว่านี้ก็ถือว่าให้หนาจะดีกว่ากัถามว่าบริการบริวารโมเมนต์แบบนั้นแต่ว่าก็ยังบอกตามความสัมผัสครคู่ได้ยังบอท่านเอกขัดเท่าที่ควรนะสนั่นกะเรื่องโคดบริการนี่ก็สำคัญได้ เพราะว่าเขาจะไปอุดนูนเขาไปเยี่ยมย่ามเขาใส่เขาไปใส่บริการสน,นันเขาแนวไรกับยาเพื่อความประทับใจของลูกค้าเขาก็ต้องเฮ็ดบวกกับควรเป็นจริงนั่มนอกประมาณน,นั้นเอาละเขาออกขวง,งามทนผูุชมนี่กับมานัง่งมายืน่นมึงทงไฮทงหน้าบวกกับบอลสถานไทยหูยุที่จุดเขียนนี่นี่ที่ว่าเป่นกับมีบริการไทยหูฟรีเนอะจ้าจกับมีสร้างไทยหู เลาะทายหูบยูนี่กับมีเช่นเดียวกันสําหรับาอาหารอยู่แห่งนี้นอกจากที่ว่าเฮาจา้าด้มานาั่งกินอาหารเบิ่งบรรยากาศเบิ่งทงไฮทงนาแล้วเฮากันยังสามารถเห็นน้องไ่ทั้งขางกันแต่ว่าก่อนสิหอดีเขาเห็นน้องไงก่อนชุดชุดน้องไงนะท่านผู้ชมเพิ่นมักเพิ่นมาสิทธ์เบ็ดมาตึกเบ็ดเนาะถือว่าคนเต้เกือบอ้อมนองเลยท่านนี้มีภาพบรรยากาศมาให้เบรราาิบรราา่งท่านนี้ไปถ่าย เอาสำหรับปีท่องเที่ยวเล่านี่ก็อีกบุพเททรอยเดือนข้างหน้าก็ถือว่าจะเปิดเป็นทางการในปี2 0 24ปี2 0ง4น,นี่ก็มีหลายกิจกรรมที่เพิ่นเองไดนมีการวางแพนไว้แล้วก็มีหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นเอาบาุพเพวันสิเป็นยังไงแต่ยังวางอย่างยิงย่งว่าก็ขอให้มันเป็นแต่แนวทางที่ดีๆเขามาเพื่อเห็นให้ชีวิตการเป็นอยู่ของพ่อแม่พระเจ้าสนปากท้องทุกคนได้อิ่มน้ำส้ำล้าน บเจอสภาวะวิกฤตทีหยุงยากฝืดเครื่องและกาไใช้เงินเฟอ้อแบบนี้ม่นบอทผพอพสมสนั่นเฮกกับคอภัวนาตามว่าอน,น่ะเงินเฟอ้อแหละพาก,กันบบไ,ไปใส่อบยู่บได้โบนี่มันกับโบแมนที่จริงการใส่ซีเวียอยูนี่ก็เป็นแบบปกติต่างแต่วาเนาะตางแตว่ตตว่าการที่เฮาไปชอปปิง้งยูเขตนอกอยู่นอกไปซับจ่ายตลาดไปซื้อเครื่องว่าซั่นซะเออมันอาจจะแบบว่าผิดปกติหลาย เซ็นว่าสมมุติซื้อเนาะแต่ประสมสมมุติว่าไม่เงินแสนหนึ่งจากตะกีเขาไปซื้อเครื่องสื่อของในสิ่งที่เขามาเขาก็ได้อยู่ประมาณสี่หายางประมาณนั้นแต่บันนี้มาหอดยุคนี้เออก่าแสนหนึ่งคือกันแต่ว่าเขาไปซื้อเครื่องที่เขามาขาดหน่อยลงอันนั้นแหละเขาว่าเงินเฟอ้อเจ้านี้ถ้าพระส้มนี่ที่ว่าเป็นอ่าเ,เป็นเป็นซ้าเนาะเป็นซ้าที่ว่าผู้คนมานังสิทธิ์เบ็ด ค่ะจนแอดมินลืมไปว่าบบมีคลิปมาใส่ใหละเห็นได้เด้อที่ว่าขาจากับมาซิดเบ็ดยูจุดสถานที่แห่งนี้นี่ก็ไล่ได้แต่ว่า้บมันซิดฟรีเลยตัวนี้ที่ว่าเขามีอ่ามีเจ้าของหงน้องขเจก็จะเก็บกับบูหู้ว่าเพิ่งเก็บเท่าสตตัวก็คนอันนี้บได้สอบถามนอกจากเลยว่าบบหู้เ้ประมาณน้นต่างแต่ว่านี่เขาเห็นแบบว่าเพิ่นเองกับโอ้อ่ามีการบริการแบบนี้น้า เอาทงไ้ทงหน้าทัาทุม้มเปนไปเลยไปเลยมาอย่าไปเวกินเขาอยู่หันก็ได้ถือว่าเป็นการโปรมโมทสวยเดีส่งกันกัน

ถูกอย่างก่อนจะกล่าวผ่านผลไปได้มันกับบอเป็นเรื่องเงพข้อตรงใตไตใด่ตอมไปเือละขันนจุดก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางฉะนั้นชีวิตคนเฮากับบตางยัง ข้อตองเด็กสูงถ้าหากบ่เริ่มต้นจากศูนย์มันก่อจะบ่มีเด็กหนึ่งฉะนั้นเด็กศูนย์ให้่าบ่มีความสําคัญมันมีความสําคัญเสมอถ้าอยากหอดเด็กหนึ่งต้องผ่านเด็กศูนย์เสียก่อนสู้ๆทุกคนเจ้าจุดชุดเขตแห่งนี้เฮาก็จะได้เห็นถึงวิวทิวทัศน์ในผาพมุมสูงเพระาะว่าเฮายางมาตั้งแต่ผู้อุ่นเนาะเขายางมาตั้งแต่บอลครัวอู่ในกลคืนมา,าาม,มาก้ะเฮาสามา เบิ้งวิวของส่วนอาหารแห้งนี่แล้วก็บ,บริเวณขอบเขตไก่เคียงหนย่างเป็นย่างดีนี่ง่ามและทะโงผสมอยู่แลรวรู้สึกแบบอืมสบายใจดีเลยคันว่าเปิดเพีงาเบ้าไหไรแห้งคักประมาณนั้นแต่ว่าฐานอาหาร,ารนี่บางบออนนี่ค็บางครเปิดเพีงแห้งเ้อเพราะว่ามันเป็นการรบกวนทั้งที่ว่าจะไปน,นั่งพักผ่อนแบบชิลๆแต่ว่าสุดท้าย,ยอ่ะกลัไปนิ่อร์เสียงแห้งๆนี่ก็บพกคัก มันก็ขึ้นอยู่กับการาสิบริการลูกค้าและว่าเปราไหมเป็นลูกค้าแบบไหนแต่ประมาณนั้นท่ผนผูสชม